ดีครับ เปิดหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงสวยๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ ปีศูนย์สามนะครับ เนื้อสวยมากเลยครับ พระสวยครับ นี่ครับ มีขอบตัดสวยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ พระเนื้อสวยครับ นี่ด้านหลังครับ ครับ ขายอยู่ที่พันหกพร้อมส่งนะครับพันหกพร้อมส่ง ครับ พระเนื้อสวยมากเลยนะครับ มีขีดนะครับ นี่มีรอยขนแมวมีขีดมีครบนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ครับ ดูให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวมองไฟไม่ค่อยเห็นนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ พร้อมส่งนะครับ พันหก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ